ค่ะทีนี้เราก็ปล่อยน้ำใส่เนาะ ปล่อยให้เต็มขอบนะคะ มันก็ค่อยๆซึมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จทุกหลุมแล้วนะคะนี่ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็ปล่อยน้ำใส่หลุมนี้ให้เต็มนะคะ แล้วก็ใส่หลุมนี้นะคะ ให้เต็มเนาะ ใส่หลุมนี้ให้เต็ม มันก็จะค่อยๆซึม ส่วนต้นมะม่วงก็ใส่เต็มแล้วนะคะ ทุกต้นเนาะ มันก็จะได้ซึมถึงรากถึงโคนนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะ อยู่กับแม่ดาสัก5 นาทีนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต้นไม้บ้านป้าอ้วนที่เอามาลงใหม่นะคะ